เพื่อเพื่อนเต็มที่เสมอ ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน ริสสินค้าไอทีที่คุณไลค์ หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ใครฟังโปเตโต้ตั้งแต่อัลบั้มหนึ่งมั้งครับ มีบ้างปะ มีไม่ซีเรียสครับไม่ได้เป็นแบบผิดความผิดอะไร แค่ถามเฉยๆคือเราก็โตมากับเพลงรักแหละครับ เพราะนั้นก็ปัจจุบัน ก็ยังอยากจะร้องเพลงรักอยู่ เหนื่อย แต่ไม่ยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าจะต้องมีคนที่รอเอาใจมา พี่โอมให้คนร้องหรือเกี้ยวสาวอยู่ครับพี่เดี๋ยวนะครับ ไม่ทำร้ายกันนี่ก็ถูกต้องแล้วครับพี่ เพราะที่ผ่านมา ให้สิ่งที่ เอ้ยจบ คือฉันเจ็บไหม เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไป อย่างนั้น แต่ ใจของเธอ รักใครบางคนอยู่หรือว่ายังไม่มีคนที่ดูใจกันตัวฉันยังไม่รู้เลย แต่ขอให้ไม่มีเธอเพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้จริงใจ จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบก็เหมือนกัน ว่ามาครับ เลยเก็บใจไว้รอ คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม ก็หัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง ถึงยังไงก็จะรักเธอไป อย่างนั้น เพราะที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนผลลงเอยจบก็เหมือนกัน ดังๆหน่อย คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน คนนั้นเป็นเธอได้ไหม กูหัวใจมันบอกยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้กับเธอ แม้ปลายทางอาจจะได้เจอ ความผิดหวัง แต่ถึงยังไงก็จะรักเธอไป ทุกวัน จะรักเธอไป ทุกวันทุกวันทุกวัน ทุกวัน
ปกติจะชอบถามชอบคุยนะครับวันนี้ก็เลยเหมือนอยากให้ แฟนๆมีอะไรอยากถามก็ลองถามขึ้นมา อยากถามอะไรเอาถามเลยแบบที่แบบอยากรู้อะไรเงี้ย
ถามเลยครับ
เพลง Potato ส่วนใหญ่เป็นเพลงอกหักครับอยากรู้ว่าเวลาพวกพี่อกหักอ่ะพวกพี่ฟังเพลงอะไรฟังแต่เพลงตัวเองหรือเปล่าครับ
เดี๋ยว
คือถ้าสมมุติว่าเวลาอกหักเราจะเล่นเพลงตัวเองอินขึ้นไปมากกว่าคือมันทำให้เวลาเราเล่นแล้วเรารู้สึกมากกว่าเดิม มากกว่า พี่ปั๊บเดี๋ยวพี่ปั๊บตอบ
ฟังทุกแบบแหละครับจริงๆฟังแบบหลายวง ที่แบบเป็นเพลงแบบเพราะๆอะไรเงี้ยชอบฟังเพลงเพราะอะไรเงี้ยโอเคข้ามคำถามต่อไปดีกว่าครับ
ค่ะก็อยากจะถามว่าถ้าไม่ใช่ห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกอะค่ะพวกพี่ๆชอบห้องไหนที่สุดในบ้านและเพราะอะไร แล้วทำอะไรในห้อง
นะครับ
จริงๆผมชอบห้องน้ำครับ ถามว่าทำอะไรบ้าง
เดาได้ฮะ
คือเวลามีความทุกข์ก็ต้องเข้าห้องน้ำร้องไห้ก็ต้องเข้าห้องน้ำผมว่ามันเป็นห้องที่เข้าบ่อยที่สุดละห้องน้ำเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ปั๊บยังไม่ตอบนี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ห้องพระ เออไอ้ปั๊บจะสวดมนต์นอนทุกวันนะครับ
ทำไมพี่ถึงชอบห้องพระเป็นพิเศษ
จริงๆคือมันเริ่มมาจากผมเป็นพวกสมาธิสั้น ก็เลยต้องแบบต้องฝึก คำถามต่อไปครับครับ
คือผมติดตามวง Potato มานานแล้วนะครับผมก็เห็นมีความเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากนะครับและอยากทราบว่าอนาคตเนี่ยครับวง
ครับ
Potato จะมีเปลี่ยนไปในด้านไหนไหมครับ
เดี๋ยว
เช่นแนวเพลงอะไรเงี้ยครับ
ไม่อยากเปลี่ยนครับ ก็ยังไม่ได้มองไปไกล ขนาดนั้นไม่เอาจริงๆคือไม่อยากเปลี่ยนแปลงแต่ ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงครับ คงฝืนไม่ได้เพราะว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องแบบ จบ อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมว่าก็ฝากไว้ ในใจก็แล้วกันโอเคปะ แค่นั้นก็พอแล้วครับ
ก็คือถ้าจะ รบกวนขอร้องเพลงคู่กับพี่ปั๊บ พี่ปั๊บจะกรุณาหรือปะ ขอนิดนึง ขอบคุณที่รักกัน
ชื่ออะไรครับ
โบ๊ทฮะโบ๊ท
โอเค ขอบคุณที่รักกันเวอร์ชั่นโบ๊ทกับผม
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอจะขอทำให้ดี
ที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน
จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
ขอบคุณครับโบ๊ทน่ารักมากครับขอบคุณครับ อยากฟังเพลงพิเศษใช่ไหม ก็ เมื่อกี้พี่การก็ไม่ยอมร้องสักที ผมว่า ต้องถึงทีของพี่การอยากฟังพี่การร้องเพลงไหมครับ
ขอเสียงตบมือต้อนรับ การโปเตโต้
ทำถูก แล้ว ที่เธอเลือกเขา และทิ้ง ฉันไว้ ตรงกลางทาง เมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูก แล้วให้ใจของฉัน ปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจ เธอ เดินจากฉันไป รู้ว่าเธอ ขอบคุณฝั่งนี้มาก
ถือเป็นโอกาสดีผมก็ไม่เคยพูดเลยว่า ดูคลิป Potato จบแล้วอย่างเพิ่งแบบเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะครับ อย่าลืมกด subscribe ของ GMM Bravo ด้วย ข้างบนนี้